มากันได้ยังคะอาจารย์เชียวได้ยินเสียงกระดิ่งกระดิ่งดิ้งดิ้งแบบนี้นะคะต้องเจอกับคนสวยแน่นอนเลยทีเดียว
ขอบคุณค่ะก่อนอื่นต้องสวัสดีก่อนใช่ไหม <laughs> สวัสดีค่ะ
เราสองคน ใช่ค่ะสวัสดีอาจารย์เชียวค่ะ สวัสดีอาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจออีกแล้วนะคะ
เจออีกแล้ว วันนี้เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนโฉมให้ก่อนที่เราจะไปรู้จักตัวสินค้านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสาวๆนะคะที่ น่าจะกำลังรอคอยเนาะ
มาก
ว่า LESASHA จะไลฟ์สดอีกรอบนึงไหม
ใช่เพราะว่า
จะมาในรูปแบบไหน
ตอนแรกบอกว่าหมดโปรโมชั่นวันที่15 สิงหาปรากฏว่าเสียงตอบรับดีมากเลยต้องต่อ
ใช่ ดีมากๆเลย ใช่ค่ะ เพราะว่าต้องขออภัยลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ มาแล้วบางครั้งว่า ของเรามาไม่ทัน
ของหมด
แต่ว่ารอบนี้เนี่ยได้ทุกท่านเลย
<laughs> ใช่ไหมคะ
นะคะแล้วก็วันนี้นะคะจะมีการโชว์การทำผม
อือหือ
ครั้งแรก
ในชีวิตด้วยนะคะ
อ๋อจริงเหรอคะ
จริงจริง
<laughs> เดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนโฉมกันเลยเนาะเพราะว่าจริง
<laughs>
ๆ แล้วนะคะ LESASHA เนี่ยอยากจะแนะนำเลยค่ะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ซึ่ง วิธีในการใช้เดี๋ยวเราจะสอนไปด้วยในเราทำแบบสดๆ แล้วก็สอนไปด้วยในตัว
เดี๋ยวจะให้เจนซี่นี่เป็นแบบ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะอ่ะก่อน
นะคะ <laughs> ครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะอาจารย์ค่ะ
ใช่เชิญนั่งค่ะ
ขออนุญาตนิดนึง
ก่อนอื่นนะคะก็คือ LESASHA ของเราเนี่ยเขามีนวัตกรรมใหม่นะคะ ที่เรียกว่า Argan Oil ซึ่งจะช่วยในการถนอมเส้นผม และที่สำคัญเนี่ยสาวๆที่อยากทำผมด้วยตัวเอง
ค่ะ
เราสามารถที่จะทำผมด้วยตัวเองได้ แต่ก่อนอื่นเลยวันนี้เนี่ยจะทำผมแบบง่ายๆไลฟ์สไตล์ด้วยของตัวเองค่ะ
อือหือ
แบบนี้นะคะ เวลาที่เราทำผมด้วยตัวเองเนี่ยหลายท่านบอกว่าต้องตื่นแต่เช้าไหมแล้วก็
อุ้ยตื่นตี 4นะคะอาจารย์กลัวไม่ทันงาน
ใช่ไหมแต่อันนี้นะคะบอกได้เลยว่า Argan Oil เนี่ยจะช่วยทำให้ผมของเราไม่เกิดไฟฟ้าสถิตค่ะ หนีบม้วนนะคะ สไลด์ลงช้าๆแบบนี้ อันนี้คือทำกันแบบสดๆเลย
สดๆเลยค่ะผมจริงๆไม่ใช่วิกนะคะ
นะคะ นี่ <laughs> อันนี้ไม่ใช่
ท่านผู้ชมไม่ใช่วิกดึงได้
ดึงได้ใช่ไหมอ๋อ คือบอกได้เลยเขาไม่กินผมนะคะ แล้วก็เวลาที่เราทำค่อยๆสไลด์ลงค่ะช้าๆ แบบนี้
วันนี้คือสระผมมาเลยนะคะอาจารย์ค่ะผมยังแบบยุ่ง
เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ แบบนี้เลย
อุยตุยอุยตายอยู่เลย
ใช่ ง่ายค่ะ แล้วก็จริงๆนะคะ เวลาที่LESASHA เราทำเนี่ย เราสามารถที่จะหวีผมให้เรียงเส้นก่อนเล็กน้อยก็ได้ค่ะ แล้วก็บิดปลาย
ค่ะ
บิด1บิด2ค่ะ แล้วก็สไลด์ลงแบบนี้ช้าๆ ง่ายมากๆเป็นสวอนเข้าแบบเบาๆ
อันนี้จะทำเป็นทรงอะไรคะ
ม้วนแค่2รอบ
เป็นเกลียวใช่ไหมคะเป็นลอน
ใช่เป็นเกลียวแบบนี้เห็นไหมคะนะดูความแตกต่าง
ซึ่ง <laughs> นี่อันนี้ยังไม่ทำ
<laughs> อันนี้คือ ใช่ไหมคือสังเก
ฟูมาก
ตไหมคะว่าลอนผมเนี่ยเขาจะได้รูปทรงแล้วก็จะเงาด้วยค่ะ เห็นไหมวิธีในการแบ่งผมนะคะ
ค่ะ
ถ้าเรายังไม่ถนัดก็สามารถที่จะแบ่งผมแบบเล็กๆก็ได้ น้อยๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็สไลด์ลงแบบนี้ช้าๆ คือจะทำผมเนี่ยไม่เกิน 5 นาทีก็เสร็จแล้ว แต่อันนี้คือเราทำไปด้วยคุยกันไปด้วยเพราะว่า
ค่ะ
ลูกค้าหลายท่านเนี่ยอยากเห็นวิธีในการทำผมนะคะ ด้วยตัวเองก็เรียนเชิญด้านหน้าเลอซาชา
มาดูได้เลยสดๆตรงนี้
ใช่ ตรงนี้แกนหอใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ Event Hall นะคะ ซึ่งนี่ตอนนี้ LESASHA เนี่ยก็จัดโปรโมชั่นอยู่
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
จนถึงสิ้นเดือนเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่แล้วค่ะจนถึงสิ้นเดือนเลยแล้วก็ได้ข่าวมาแว่วๆอีกนะคะ
ว่า
<laughs> ว่าความตอบรับดีมากๆเลยค่ะ
ที่สุด
เราอาจจะต่อไปถึงเดือนหน้าวันที่15เพื่อให้แบบ
ถึงปีหน้าเลยได้ไหมคะอาจารย์
โอ้โหแค่นี้ก็พอแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะเบื่อกันก่อนเดี๋ยวจะเบื่อกันก่อนเปล่า
<laughs> ขอบคุณแอซูม <laughs>
อันนี้เห็นไหมคะอันนี้คือแบบคือเป็นทรงแบบสไลด์เข้าเบาๆนะคะแบบเราไม่ต้องแบบว่าม้วนลอนมากค่ะก็คือแค่บิด1บิด2แล้วก็สไลด์ลงอย่างเงี้ยค่ะช้าๆเลย
อาจารย์ทำแบบดูง่ายมากเลยค่ะ
เนี่ยเห็นไหมคะเซตแค่นี้เบาๆแค่นี้เองนะคะไม่ต้องแบบ เยอะมากเพราะว่าหลายท่านแบบว่ากลัวทำผมลอนเยอะมากแล้วจะดูมีอายุหรือเปล่าอะไรเงี้ยต้องบอกเลยว่าวิธีในการทำของ
อืม
LESASHA เรามีรูปแบบหลากหลายสไตล์ด้วยกันค่ะเสร็จแล้วหนึ่งข้างแล้วเราก็จะมา
ดูความแตกต่างก่อน
ใช่อันนี้คือ
ท่านผู้ชม ดูสิคะดูความแตกต่างข้างนี้คือ
ดูความแตกต่าง
สวยด้วย LESASHA ข้างนี้คือสวยไม่เสร็จค่ะ
ยังไม่ได้สวย
นะคะ อ๋อ
ยังไม่ได้สวยด้วย LESASHA
<laughs> พยายามเซฟด้วยตัวเองแต่ไม่ได้จริงๆ
ใช่ เสร็จแล้วนะคะอีกข้างหนึ่งค่ะ หลายท่านบอกว่าเอ๊ะทำไปแล้วอยากรู้จักอยากรู้โปรโมชั่นดีๆของ LESASHA บอกเลยค่ะว่าวันนี้เรานำโปรโมชั่นดีๆมากขึ้นกว่าเดิมด้วย
มาแบบรอบนี้รอบสองนี่คือแบบ
ใช่ ใช่แล้วจ้ะคือมาแบบโปรแรงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าที่เป็นชาวซูนีใช่ไหมคะที่แบบต้องการที่จะมาจัดแต่งทรงผมก็สามารถที่จะเข้ามาเซ็ตผมได้นะคะที่ซูนีได้
โปรแรง ใช่ค่ะ อือหือ จะมีแบบผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมา
ค่ะ สอนให้ค่ะ
ทำทรงให้สอนให้ทำด้วยตัวเอง
แล้วก็ เรื่องความปลอดภัยเราก็ค่อนข้างรัดกุมนิดนึงนะคะเครื่องทุกชิ้นที่เราใช้เนี่ยเราจะมีการล้างด้วยแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็
ค่ะ อือหือ
ค่อยใช้กับลูกค้าทุกท่านทุกครั้งนะคะซึ่งอันนี้คือเราต้องช่วยกันค่ะ
ทุกครั้ง ดูแลตัวเองดูแลคนรอบข้างด้วยนะคะให้ปลอดภัย
ช่วยใช่แล้วใช่แล้วค่ะ และที่สำคัญต้องบอกเลยว่า
จากโควิด
LESASHA ปลอดภัยค่ะตัวเครื่องค่ะจับได้นะคะไม่ร้อนมือนะคะ
จริงเหรอคะอาจารย์
ใช่ค่ะลองไหมคะจับได้
อุ๊ย
เห็นไหมคะจับได้
จริงๆด้วยคือมันก็อุ่นๆแหละ
จับ ถูกค่ะ
นะคะแต่มันไม่ร้อนแบบ
แต่ว่าสามารถสัมผัสได้
ถ้าเป็นอันอื่นนี่ก็
คือจะแบบสะดุ้งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเป็น
สะเดิด ค่ะ
LESASHA เนี่ยก็คือเขาบอกได้เลยว่า หลายๆเครื่องหลายๆรุ่นของเขาเนี่ยสามารถที่จะจับได้โดยที่ไม่ร้อนมือแล้วก็
อืม
argan oil ค่ะจะทำให้ของเราเนี่ยบางครั้งคือแบบไม่ค่อยเงาแต่เวลา argan oil สัมผัสไปที่เส้นผมของเราอะค่ะจะดูเงางามมาก ขึ้น
argan oil เนี่ยมันอยู่ในตัวเครื่องเลยใช่ไหมคะอาจารย์
มันอยู่ในตัวเครื่องใช่ค่ะ มันจะอยู่ในตัวเครื่องเลย
แล้วมันก็จะปล่อยออกมาเวลารีดไม่ทำให้ผมเราฟู
ใช่ใช่แล้วค่ะ อันนี้คือ ใช่แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ทุกวันนี้เราต้องทำผมด้วยตัวเอง
ใช่ พึ่งใครไม่ได้นะ
ใช่ไหม
พึ่งแล้วก็บางคนก็กลัว
หนึ่งเลยทำผมด้วยตัวเองสระทุกอย่างมาพร้อมไดร์เป่าผมนู่นนี่นั่นทุกอย่างเราต้องทำเองหมดเลยซึ่งวันนี้
ค่ะ
LESASHA เราตอบโจทย์คุณผู้หญิงทุกท่านเลยค่ะ
อือหือ
และโปรของเรานะคะบอกได้เลยว่าราคาเนี่ยประหยัดมากๆในหลายๆรุ่นที่เราจะแนะนำโปรโมชั่นวันนี้ของ LESASHA ค่ะ
เอารุ่นนี้ก่อนเลยไหมคะอาจารย์ขาปกติขายเท่าไหร่
ได้เลยค่ะ ปกตินะคะรุ่นนี้จะอยู่ที่ 3,290 บาท
อือหือ
วันนี้ค่ะเฉพาะ
จัดโปรอ่ะ
โปรโมชั่นที่ซูนีนะคะแล้วก็ที่สำคัญเราจะมีพิเศษพรีเมียมด้วยเหลือราคาอยู่ที่ 1,590 บาทค่ะ
โอ้โหลดเยอะมากค่ะ
ไม่พอค่ะ แถมไดร์เป่าผมให้ด้วย
ได้กับผมก็แถมอีก
นี่เลยค่ะ
ตัวไหนตัวไหนคะอาจารย์ค่ะ
นี่เลยค่ะ
อุ้ยตายแล้วสองได้ซื้อหนึ่งได้ถึงสอง
ถู
ในราคาไปแค่ 2,590 คุ้มมาก
กต้องค่ะ กระดิ่งเรา
กระดิ่งเราไปไหนคะกระดิ่ง
<laughs> กระดิ่งเรา
ตามหากระดิ่ง เนี่ยคุ้มมากๆเลยค่ะ
นี่ คุ้มมากๆ บอกได้เลยค่ะว่าคุ้มมากๆ
ที่สุดที่สุดคุณลูกค้า
เพราะว่าโปรโมชั่นเนี้ยปกติแล้วอะค่ะ ก็คือเราจะไม่มีของแถมเลย แต่ว่าได้ยินลูกค้าหลายท่านบอกว่า เอ๊ะ ซื้อเครื่องไปแล้ว อยากได้ไดร์ LESASHA ค่ะ ผู้ใหญ่ใจดี ได้เลยค่ะ buy one get one
จัดเซตให้เล ย ค่ะ buy one get one free จัดให้เลย
<laughs> ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็คือเป็นโปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะ ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์ก็ได้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่กดไลค์กดแชร์ 5 ท่านแรกนะคะ จะได้เป็น hair serum วิตามินนะคะเดี๋ยวฝากใช่ค่ะ
ตัวนี้ตัวนี้
แล้วกดไลค์กดแชร์
นี่
นี่ค่ะนะคะ มารับได้เลยค่ะ 5 ท่านเท่านั้นนะคะ เราจะร่วมกิจกรรมด้วยกันนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ก๊อปมาแล้วก็เดินมา ถ้าหลายท่านบอกว่า
หาประชาสัมพันธ์เลย
กำลังเดินช้อปปิ้งอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าสุนีอยู่นะคะ แล้วก็ได้เห็นพี่พอลล่า
เห็นไลฟ์อยู่ตอนนี
เห็นไลฟ์อยู่ตอน้นี้ก๊อปเลยค่ะ แล้วกดแชร์นะคะ แล้วแอดมินกดไว้เลยนะคะ แล้วก็มารับสินค้าได้เลยอ๋อมารับแล้วใช่ไหมคะ
รับแล้วเหรอคะ
<laughs> นะคะ
ก็ไม่ต้องไปหาแอดมินที่ประชาสัมพันธ์ก็ได้แค่เอาหลักฐานมาเรากดไลค์กดแชร์ก็มาหาเจ้าหน้าที่
ใช่ไหมคะใช่ รับ ได้ แล้วก็มารับได้เลยค่ะ
อ๋อรับได้เลยก็กดแล้วนะคะ
เฮ้ย work มาก
กดแล้วนะคะ
ใช่กดแล้วใช่ไหมคะ
กดเรียบร้อยแล้วค่ะ
กดไลค์กดแชร์เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้ลูกค้าที่ ซื้อไปแล้ว นะคะ แล้วก็อยากที่จะเข้ามาเรียนเทคนิคในการจัดแต่งทรงผมนะคะ
ค่ะ
ก็เรียนเชิญได้เลยที่ห้างสรรพสินค้าซูนีของเรา
อาจารย์ที่พูดมานี่คือเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
อันนี้เสร็จแล้วค่ะ
เนี่ยอ๋อไม่รู้ตัวว่าตัวเองสวยสมบูรณ์แบบไม่รู้ตัวเลย
อันนี้คือเสร็จแบบไม่รู้ตัวเห็นไหม คือแบบเป็นแบบเขาเรียกว่าลอนปลายๆนะคะ แบบเบาๆง่ายๆ แบบนี้ เห็นไหมคะ
โอ้ตายแล้วขอดูตัวเอง โอ้ตายแตกต่างมากแตกต่าง
เห็นไหม เมื่อกี้ได้ before after ไหม
before after น่าจะเราถ่ายรูปไว้อยู่นะเราถ่าย before ไว้อยู่
โอเคเราถ่ายรูปไปรู้ถ่ายรูปไปอยู่เดี๋ยวเราไปใต้คอมเมนต์ไว้โอเค
<laughs> เราต้องถ่าย after อีกทีนึง อุ้ยสวยสวยจริงๆค่ะไม่เคยแบบว่าได้ผมลอนที่สวยอะไรขนาดนี้มาก่อนเลยเพราะปกติจะแบบลอนธรรมชาติอยู่แล้วมันก็จะเป็นอีกแบบนึง
อ่าฮะ ใช่ มันก็จะดูแบบก็ธรรมชาติมันก็ธรรมชาติอยู่แล้ว
ไม่เป็น volume มันไม่ค่อยเป็น volume
แต่ว่าถ้าเราเพิ่ม กันวิธีในการทำกับ LESASHA ก็จะดูเหมือนแบบมี volume มากขึ้น แล้วก็คือ
อืม
เราสามารถเปลี่ยนสไตล์ทรงผมได้ด้วยตัวเองกับเลอไซชารุ่นนี้นะคะฝากไว้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะแล้วก็อยาก
ค่ะ อืม ค่ะ
F นะคะตอนนี้ก็เรียนเชิญได้เลยค่ะ
ตัวกล่องนี้เลยใช่ไหมคะอาจารย์
แล้วเรามีอีกนะคะ เรามีอีกกับรุ่นพิเศษนะคะ อีกหนึ่งรุ่น
ไม่ใช่ใช่หรือเปล่าใช่รุ่นนี้ปะคะ
อันนี้จะเป็นรุ่นนี้ที่เราขายเมื่อกี้นี่เลย
อ๋อนี่คือกล่องเป็นแบบนี้
ใช่แล้วค่ะ
รุ่นนี้ที่อาจารย์ทำเนี่ยมันจะมีแบบมีตัวเลขเป็นดิจิตอลเลยอ่ะ
ใช่แล้วค่ะก็คือ
เนี่ยคือดูแบบดูทันสมัยมากเนี่ย
ใช่ค่ะ
ตัวเลขเขาเป็นดิจิตอลเลยนะคุณลูกค้า
เขาสามารถที่จะปรับ volume ได้นะคะ เพิ่ม step volume ได้
ก็คือปรับอุณหภ
สูงสุดอยู่ที่
ู
130 องศาถูกต้อง
ใช่ไหมคะสมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นหมุนแกรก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 
แบบหมุน แบบหมุนแล้วหมุนอีกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่อันนี้ไม่ต้องค่ะ
ใช่ใช่ คือปรับได้เลยอุณหภูมิตามนั้นเลย
ปรับได้เลย ถูกต้องก็จะมีเป็นแบบดิจิตอลให้เราเห็นว่าเอ๊ะเราต้องการสมมุติว่าเราต้องการอยากหนีบผมตรงใช่ไหมคะเราก็เปิดอยู่ที่ประมาณสัก180ก็ได้
ค่ะ ถ้าผมตรงใช่ไหมคะ180 องศา
แต่ใช่แล้ว 180แต่ถ้าสมมติอยากทำผมลอนซึ่งแบบง่ายๆเร็วๆก็เพิ่ม
ทำรอนแบบนี้
step สัก220ก็ได้ค่ะหรือ210ก็ได้แต่ถ้าแบบโอ้โหรีบมากอยากให้เครื่องร้อนเร็วแบบว่าไปรุ่นใจร้อน
อื มประมาณนี้ ค่ะ
เปิดเลยค่ะสูงสุดเพราะว่าของเราเนี่ยสูงสุดได้ถึง230องศาค่ะ
โอ้โห แต่จับแล้วไม่ร้อนมือ
ถูกต้อง
300อง230 องศาก็ไม่ร้อนมือนะคุณลูกค้า
ใช่ ถูกต้องค่ะ แล้วที่สำคัญเราทำเองได้แล้วก็เวลาเดินทางเราก็กดล็อกเครื่องนะคะได้ง่ายปิดเลิกใช้แค่นี้กันตกกันกระแทกนะคะ
ปลอดภัยมาก ง่ายมาก ง่ายมากเลย
buy one get one
ฟรี
ค่ะก๊อปเลยค่ะก๊อปเลย
F เลยนะคะ F เลยนะคะจากปกตินะ4,000
ชุดนี้ F เลยค่ะ ตอนนี้ที่ลดอยู่คือ 3,290 บาทวันนี้ลดอีกค่ะ
ลดลงไปอีก
เหลือ 2,590 บาทเท่านั้น
แล้วยังได้
ไดร์เป่าผมมูลค่า290 บาทอีกหนึ่งตัวฟรีค่ะไม่ต้องจ่ายนะอันนี้ไม่ต้องจ่าย
ฟรีทันทีคุณลูกค้าจ๋า ราคานี้เลยนะใครรู้แล้ว F เลยนะคะ F มาเลยค่ะทักแอดแชทมินได้เลย
ใช่ค่ะ ได้ค่ะรุ่นต่อไปหลายท่านบอกว่าเอ๊ะเมื่อกี้เรามาจากรุ่นที่
รุ่นต่อไป
work ที่สุดแล้วก็ทำง่ายที่สุดแต่หลายท่านบอกว่าผมสั้น
อ๋อ
ผมสั้นอยากได้แบบเล็กๆสามผมสั้นแบบง่ายๆนะคะก็คือเราก็จะเป็นรุ่นเล็กให้มันยังอยู่นะคะแล้วมาแล้ว
สาวผมสั้นบ๊อบเท ค่ะ มา
คนสวยของเรามาแล้วค่ะ
ตัวนี
รอบแรกหมด้ไปแล้วนะคะรอบนึง
ตัวนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะปกติจะอยู่ที่590
อ๋อ
บาท
อุ้ยราคามันก็โอเคมากเลยนะ
ใช่แต่วันนี้
อาจารย์
โอเคกว่าอีกสำหรับสาวผมสั้น
ให้เท่าไหร่คะ
แล้วก็แบบ ให้ทายเท่าไหร่ดี
ถ้าจริงๆถ้าแบบราคาที่ลดละ500กว่าบาทเนี่ยลดลงไปอีกก็น่าจะสักให้สักประมาณ390ได้ไหมคะ
โอ้โหอีกนิดนึงลดให้อีกนิดนึง
350
350ค่ะเฮ้ยรับเลยค่ะ
โอ้ย เฮ้ยมันใช่อ่ะ
350 บาทค่ะ
คุณลูกค้า
เฉพาะช่วงนาทีทองเราตอนนี้นะคะ
ตัวนี้คือ หนีบผมตรงก็ได้ทำรอนสวยก็ได้ได้หมดเลย
ได้ หมดเลย
สวยด้วย LESASHA
รุ่นเล็กสุดค่ะ
ราคาเบา
350เบาไหมคะ
หัวหน้าบ๊อบเท หัวหน้าผมสั้นบ๊อบเทต้องจัดเลยนะคะ
<laughs> มาหลายท่านแล้วนะคะเพิ่งของเพิ่งเข้ามาเมื่อวานเนี้ย
นะ มันถูกมากจริงๆนะคะอาจา
ใช่ถูกมากค่ะมาแล้วนะคะ
รย์ 350 บาท
มาแล้วค่ะหลายท่านที่แบบงวดที่แล้วมาแล้วก็
หมดไปเสียใจ
ไม่ทัน มาแล้วค่ะ
กลับมาแล้วนะคะคุณลูกค้า F เลย
24 ท่านวันนี้
เหลือแค่ 24 อันเท่านั้นทางเคาน์เตอร์
<laughs> ใช่ค่ะด่วนเลย
โอ้ตาย ตายละรีบ F รีบ
นะคะ
F
แต่สัญญาว่าจะให้ได้ทุกท่านเลย
จะพยายามหามาให้ได้ใช่ไหมคะ
นะคะ จะพยายาม ได้ใช่ค่ะ
ส่งตรงมาตลอดเวลา
ตัวนี้รับประกัน1ปีนะคะLESASHA ของเราเนี่ยมีการันตีด้วยนะคะเวลาที่เราใช้แล้วมีปัญหาเรื่องการใช้งานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะแวะมาหาเราได้แต่น้อยมากค่ะเพราะว่าเขาทนจริงๆยอมรับเขาเลยวันนี้มีนะคะวันนี้
ค่ะ เคลมได้เลย อืม มาตรฐาน
มีลูกค้ามา 1ท่านบอกว่าเป็นลูกค้าเก่า
ค่ะ
LESASHA
อือหือ
เขาบอกว่าฝากบอกบริษัทหน่อยได้ไหมคะทำไมสินค้าทนจังอยากได้ใหม่แล้วค่ะแต่มันยังไม่พังอะค่ะจะทำยังไงดี
<laughs> จะซื้อใหม่ก็ไม่ได้คุณพ่อบ้านไม่อนุญาต
ใช่คุณพ่อบ้านก็บอกเดี๋ยวมาซื้อให้พังก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles> ช่วงนี้ต้องประหยัด <laughs> ซื้ออย่างอื่นไปก่อนค่ะ
ได้เลยค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็เรียนเชิญได้เลยยังมีให้อีก350ยังไม่พอให้
อื ม ค่ะ
hair serum วิตามินเอาไว้บำรุงผมค่ะ
แถมให้ฟรีอีกใช่ไหมคะ
แถมให้ฟรีค่ะ
เลิศ LESASHA อะไรจะดีปานนี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ
เฉพาะซูนีเราด้วยนะคะ
ใช่ 1 ปีมีแค่ครั้งเดียวไม่รู้ว่าปีหน้าจะได้มาอีกหรือเปล่าว่าเราหวังใจอยากให้มามากๆอยากที่สุดอยากที่สุด
เอ๊ะ <laughs> ใช่ไหม เอ๊ะอยากให้มาไหม <laughs> ขอบคุณมากค่ะน่ารักมาก
ความสวยต้องแบบว่าต้องมาถึงนะ
ผู้หญิงเราห้ามหยุดสวยค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะเราต้องสวยด้วยตัวเองด้วยสมัยนี้
ซูนีทาวเวอร์ ถูกต้อง ดีมากเลยค่ะ
สระผมเสร็จแล้วก็เป่าผมให้แห้งหลายท่านบอกว่า ไม่มีไดร์เป่าผมแต่แนะนำนะคะให้เลือกที่LESASHA เพราะว่าวันนี้ลูกค้าท่านไหนบอกว่าเอ๊ะมีเครื่องหนีบอยู่แล้ว
อือหือ
จารย์คะมีไดร์แบบย่อมเยาไหม
อ่า
เดี๋ยวแล้วมันมีราคาที่ถูกกว่านี้นิดนึงไหมคะ
เราไปร้านเนี่ยดูใหญ่มากเลยนะคะอาจารย์
มีค่ะ โอ้ยลายใหญ่มากบางทีเราอาจ
ใหญ่มากเลยตอน
จะหนักไปอ่ะเวลากว่าเราจะได้ผมเสร็จใช่ไหมคะบางท่านบอกว่าไม่ต้องใหญ่ขนาดที่ร้านก็ได
ใช่ เราทำเอง
้ เราทำเองนะคะเรามีไดร์เป่าผมด้วยค่ะ
รุ่นไหนคะอาจารย์
นี่เลยค่ะ
อุ้ยตาย น่าร
เล็กๆน่ารักัค่ะนี่
ก น่ารักจังเลยอ่ะ
พับได้ด้วยค่ะลองพับดูค่ะ
พับได้ด้วยนะคะ
พับได้ด้วยค่ะจัดเก็บได้และพับได้นี่ค่ะ
อุ้ยตายเก๋
ปกติ490วันนี้เราลดให้อีกค่ะเหลือ 390ค่ะ90
ดู ยังลดอีกเหรอคะ 390
นะคะ
คุณลูกค้า
นี่เลยถูกต้องค่ะ
ดูสิ พรีเมียมมากเลยนะคะเนี่ยดูกล่องนี่คือตัวกล่องนะคะตรงนี้ เนี่ยสีก็สวยดูแบบว่าทันสมัย
ดูคลาสสิก
แล้วลมเนี่ยก็คือสามารถที่จะปรับระดับได้ใช่ไหมคะเนี่ยอันนี้ก็ปิดใช่ไหมอันนี้ปรับ
ปรับระดับได้ถูกต้องค่ะเห็นไหมคะ ถูกต้อง
ตรงกลางแล้วก็ปรับให้สูงมันจะมีลมเย็นกับลมร้อนใช่ไหมคะอาจารย์
สามารถปรับระดับแรงลมได้พับได้ ใช่ค่ะตอนนี้เราก็จะเป็นแบบลมร้อนแล้วก็ลมอุ่นอาจจะไม่เย็นเลยเพราะว่าการที่จะเย็นเลยเนี่ยหลายท่านบอกว่ากลัวจะไม่แห้งกลัวจะ
อืม
อันนี้ก็จะออกมาเป็นอุ่นๆใช่แล้วค่ะ
จะอุ่นๆหน่อยนะคะใครที่เคยใช้บันไดเป่าผมมาจะรู้อยู่แล้วนะคะ
ขายดีนะคะ
ซึ่งผู้หญิงทุกคนนะเชื่อเหอะ
ต้อง
ต้องใช้
เป่าผมแห้งก่อนไหมอะก่อนออกจากบ้านอะ
ต้องเป่า จร
ใช่ไหิมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยLESASHA
งๆค่ะ
เราก็ยังตอบโจทย์ให้กับคุณลูกค้า นะคะเดี่ยวๆแบบนี้จาก490ประหยัดไปอีก100บาท
อือหือ
เหลือแค่390บาทเท่านั้นค่ะ
เท่านั้นเท่านั้นคุณลูกค้าจริงๆแล้วรับประกัน
ตัวเครื่องรับประกัน1ปีค่ะนะคะรับประกัน1 ปี
น่ะเห็นไหมคะ
LESASHA ของเขาเนี่ยรับประกันตัวเครื่อง1ปีนะคะ
เบาด้วยนะคะ
เบาด้วยค่ะ
เบา
นะคะลูกค้าท่านไหนสนใจก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับไดร์เป่าผมของเลอซาชา
เลอซาชา
เราต้องมีเอฟเฟกต์นิดนึงนะคะแล้วต่อเลยนะคะคือเราจะมีเป็นลักษณะที่ว่าหลายท่านบอก
<laughs>
ที่หนีบด้วย ที่หนีบด้วย
ค่ะ
ไดด้วย
เดยด้วยครบเลย
ราคาไม่ถึงพันมีไหมคะ
มาแพ็คคู่
ใช่ มาไม่ถึงพันด้วย
มันไม่มีนะอาจารย์พัดไม่มีหรอก
มันไม่มีนะ <laughs>
ทั้งใดทั้งหนีบโอ้ยยังไงมันต้องพันกว่าอยู่แล้วใช่
ยังไงก็ต้องพัน ขนาดแบบว่าบางท่านบอกว่าไม่เป็นไปไม่ได้ที่สองอย่างรวมกันสองอย่างรวมกันไม่ถึงพัน
ไปซื้อตลาด โอ้ ใช่ค่ะ
LESASHA เรามีให้
จริงเหรอคะ
ค่ะ
สองอันนี้ไม่ถึงพันหรอ
สองอันนี้ เมื่อกี้นี้ถ้าเราซื้อแยกนี่ก็คือ390ถูกไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
เครื่องนี้ถ้าเราซื้อแยกก็จะอยู่ที่ประมาณ690บาท
อ่าฮะ
แต่วันนี้
มันก็พันกว่าแล้วนะสองอันเนี้ยเมื่อกี้ซื้อแยกอะ
ใช่ ใช่แต่วันนี้ค่ะเครื่องนี้นะคะสามารถที่จะหนีบตรงได้ทำ volume ได้แบบเล็กๆสาวๆที่บอกว่าช่วงนี้ต้องแบบ
ค่ะ
save เงินนิดนึงประหยัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
แนะนำค่ะเพราะว่ารุ่นนี้เหลือเพียง690บาทเท่านั้น
ฮะ
690บาท
690หารสองสี่ตกเท่าไหร่
โอ้ไม่ถึง200 2 3ใช่ถูกมาก
245 คุณโอ๊ยคุณลูกค้าฟังนะสองอันเนี้ยตกอันละ245บาทนะอันเนี้ยไดร์เป่าผมอะจาก390เหลือ245อันเนี้ย500กว่าบาทใช่ไหมคะ
ใช่
เหลืออยู่245บาทนะคะ
รวมการจ่ายแค่690รับไปเลยค่ะ
เอฟสิคะรออะไร ตานี่สั่นมาก
ปกติไม่ได้โชว์นะยกเว้นแต่เราจะไลฟ์สดนะรุ่นนี้เนี่ยขายดีจริง
มือสั่น เออ
ลูกค้ามาเนี่ยตามแทบทุกคนเลย
เพราะเราต้องใช้อยู่แล้วยังก็ต้องเป่าผมยังก็ต้องหนีบผมทำรอนผม
ถูกค่ะ ถูก แน่นอน
มันคู่กันมาอยู่แล้ว
690 690เข้าร้านตั้งกี่ครั้งสระไดตั้งกี่ครั้ง
ตาโตเห็นไหมคะตาโตเห็นไหมคะ
<laughs> อันนี้อุดหนุนไปไม่รู้ตั้งเท่าไหร่แล้วใช่ไหมวันนี้ต้องได้แน่นอนเลยอีกเซตหนึ่ง690บาทค่ะ
กระเป๋าตังค์สั่น โอ้
รับไปเลยค่ะคุ้มมาก
รู้สึกมันคุ้มมากเลยอะค่ะ
แล้วมีอีกนะรุ่นนี้เนี่ยเขาพิเศษตรงขอตัวเครื่อง
มีตัวเครื่องมาให้แบบว่าได้ดู
มีตัวเครื่อง ที่เป็นแยกอะนู่น
สาธิตความพิเศษนะคะคุณลูกค้า
ค่ะ นะคะราคาพิเศษของเราก็คือว่ารุ่นนี้เขาเปลี่ยนหัวได้
เนี่ย อ๋อ
งวดที่แล้วยังไม่ได้บอกเพราะว่าเรา
ขายเยอะของขายเราเยอะ
แนะนำ <laughs> ค่อนข้างเยอะแต่วันนี้เราแบบว่าเน้นเลอซาชาเลย
เน้นตรงนี้เลย
นี
นี่ดูตัวจริงตาละน่ารักจังเล
่ น่ารักอ่ะ
ย
หนีบตรงค่ะ
น่ารัก
หนีบตรงก็ หัวตรงแบบนี้
อือหือ
แต่ถ้าอยากทำแบบคลื่นเวฟแบบคลื่นที่เขาทำแบบผมน้อยแต่ทำให้ดูเยอะขึ้นเปลี่ยนหัวสิคะรออะไร
ค่ะ เอา มีหัวให้เปลี่ยนอีก่ค่ะ
นี เปลี่ยนสิคะ
คุณลูกค้า
เปลี่ยนสิคะรออะไร
เนี่ย ถอดเลยค่ะถอดได้เห็นตรงนี้เลยค่ะ
นี่ค่ะถ้าอยากได้คลื่นเล็กๆเสียบเข้าไปค่ะ
อ๋อ เนี่ยคุณลูกค้าจ๋าเนี่ยมันจะมีให้เปลี่ยนเป็นคือ
ใช่ค่ะ
อะไรนะจ๊ะ
ใช่มา รู้ด้วยทำมาม่า
ทำอ๋อ นี่เขาก็แบบว่าสาวบิวตี้เหมือนกันนะจ๊ะคนนี้
<laughs> นี่ เห็นไหม นี่ค่ะก็ใส่เข้าไปเปลี่ยนหัวได้
เนี่ยค่ะ
แต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากได้อีกอันนี้มาม่าเล็กใช่ไหมคะ
มีมาม่าใหญ่เหรอคะอาจารย์
มีมาม่าใหญ่อีกค่ะ
ตายแล้วบะหมี่เกาหลีแล้วล่ะอย่างเงี้ยบะหมี่ใหญ่ อ๋อ นี่ก็คือแบบเป็นแบบลอนใหญ่ๆไปอีก
ยังไงคะ 690บาทได้ทั้งตรงได้ทั้งมาม่าเล็กมาม่าใหญ่
ซึ่งอันนี้ก็คือแถมให้ในเครื่องตัวเครื่องเลย
ให้เลยในเครื่องเลยใช่ค่ะในเซตนี้เลยทั้งหมดเลย
โอ้ตายแล้วเลิศ เลิศมาก
ทั้งเซตเลยค่ะ
นี่ไม่เคยรู้มาก่อนในชีวิตจริงๆค่ะว่ามันมีแบบนี้ <laughs> ใช่ไม่เคยรู้มาก่อน
เพิ่งบอกวันนี้เลยนะเนี่ย อันนี้คือเก็บเอาไว้ก่อนคือยังไม่บอกตอนล็อตแรก
อือฮึ อะไรนะคะพรายกระซิบของเราว่าอะไรนะคะเมื่อกี้
<laughs> มีพายกระซิบไปเหลือ4เซต
เหลือ4เซตสุดท้ายทางเคาน์เตอร์มาฟังราคาก่อน
4เซตสุดท้าย เห็นไหมคะบอกเลย690บาทเท่านั้นค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะสอนเทคนิคการทำผมให้แบบง่ายๆด้วย
มาเลย
ทั้งไดร์ผมก็ได้
ค่ะ
แถมที่หนีบผมสามารถเปลี่ยนได้ถึง3แบบด้วยกัน
อื
เลิศมากค่ะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะต้องบอกเลยว่าวันนี้ค่ะลูกค้าที่สนใจนะคะแล้วก็อยากที่จะ
ม
F นะคะ690บาทค่ะ นับ1 นับ2นับ3
ดีงาม ยังมีเวลาถึงสิ้นเดือน
<laughs> ยังมีเวลาค่ะ
ยังมีเวลาคิดให้เงินเดือนออกก่อน เงินเดือนออกก่อนแล้วก็ไม่คิดเยอะแล้วค่ะ
ใช่ ปักหมุดไว้รอเลยค่ะ
ใช่
ปักหมุดไว้รอเลยค่ะลูกค้าท่านไหนแบบกำลังมองเราอยู่นะคะแล้วก็ปักหมุดไว้เลยจองเลยค่ะจองเลย
<laughs> F มาเลยนะคะ ท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนี้อยากให้เราแบบส่งไปให้แล้วก็ส่งเคอรี่ไปให้นะ
ค่ะ มีโปรโมชั่นอะไรเพิ่มไหมคะของซูนีเรา
ใช่ถ้าแบบ ถ้าค่าส่งไม่เกิน50 บาทเราก็จะส่งฟรีให้เลยค่ะอันเนี้ยแต่ถ้ามันเกิน
อ๋อแปลว่าเซตนี้ก็ส่งฟรีค่ะ
อาจจะอันแต่ว่าต้องดูน้ำหนักก่อนนะคะ
อ๋อ
อันนี้น่าจะประมาณ65 บาท ก็อาจจะเสียค่าส่งเพิ่มเติมอีกแค่15
ค่ะ
บาทอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อก็โอเคนะคะเพราะมันคุ้มมาก
โอมากโอมากซูนี support ให้เต็มที่มาก
คุ้มมากๆค่ะนะคะ
นะ เนี่ย
690บาทค่ะ
คุ้มมากจริงๆ
ให้1,000เรามีทอนนะคะ <laughs> เราทอนให้นะคะ
พอแล้วซื้ออย่างอื่นต่อได้อีกนะคะ
ใช่เราซื้ออย่างอื่นต่อนะคะ
เออ
อันนี้ฝากไว้ด้วยสำหรับแบรนด์ LESASHA ค่ะ
ค่ะ
นะคะวันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่า LESASHA เนี่ยได้นำผลิตภัณฑ์ที่ลดราคาพิเศษสุดๆในช่วงที่เราไลฟ์สดนะคะเราเอารุ่นที่แบบ
มากมากมาก
ลดจริง แถมจริง
ประหยัดจริง
ประหยัดจริง
อืม
มาให้กับลูกค้าที่อยากสวยเหมือนเราสองคน
ถูกต้องค่ะ
เราสองคนสวยไว้ก่อน <laughs> ใช่ค่ะ
สวยเราต้องสวยไว้ก่อน ถึงแม้ว่าจะสวยครึ่งหน้าก็ตามทีเถอะ
ไม่เป็นไร
<laughs>
<laughs> นะคะทิ้งฝากด้วยนะคะสำหรับแบรนด์
ค่ะ
LESASHA แล้วก็เรายังอยู่ต่อด้วยกันจนถึง
31ถึงไหนคะ
วันที่15เดือนหน้าเลยที่ได้ข่าวมา
อ๋อ ยืดให้ถึง15 กันยายน่
ใช นะคะยังอยู่อุบลยาวเลยค่ะ
อุ้ยดีใจจังเลยอ่ะ ดีใจจริงๆ
ยังอยู่อุบลยาวเดินแวะเข้ามาหากันได้ค่ะทักทายได้
เดี๋ยวจัดโปร 9 เดือน 9 ด้วยนะคะจักรา
โอ้ยแน่นอนค่ะแล้วเจอกันแน่นอน
9เดือน 9ด้วยอ่ะ
<laughs> นะคะ
<laughs> จะมาอีกนะ
ได้ค่ะแล้วก็ฝากด้วยนะคะสำหรับแบรนด์
อืม
LESASHA ของเราในนามของบริษัทคิวรอนคอมเปอเรชั่นจำกัดไม่ได้มีแค่
ค่ะ
LESASHA เท่านั้น
ค่ะ
นะคะเรายังมีแบรนด์ผลิตภัณฑ์เครื่องครัวนะคะแล้วก็สปาร์คไว้นะคะสาวๆที่ต้องการอยากจะฟอกฟันหรือว่าเป็นแปรงสีฟันที่เราอยากที่จะใช้ก็สามารถที่จะใช้ได้นะคะ
อืม ใช้ดีจริงๆ
ใช่แล้วก็แปรงสีฟัน
ซื้อไปแล้ว
ตอนนี้ยังมีนะคะเป็น buy one get one อยู่
ซื้อ1 แถม 1ในราคาเพียงแค่
1 แถม 1 ยาสีฟันก็มีเหมือนกัน
ค่ะ
ยังซื้อ1แถม1 นะคะ
อุ้ยเลิศ ต้องจัด 138 บาท
ใช่ ใช่ค่ะ
ซื้อ 1แถม1จัดแล้วค่ะ ใช้ดีมากจริงๆไดพอล่าใช้เองแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ด้ามจับถนัดมือมากแม้ว่า
ไม่ใหญ่มากไม่เล็กมาก
มือเราจะลื่นขนาดไหนอะจับแบบไม่ลื่นเลยอะค่ะมันแน่นเหนียวแบบดีมากชอบมากเลย
ค่ะ โอ้โอเคมากเลย โอ้โห
ชอบจะซื้ออีกจะซื้ออีก
เพราะว่าปกติแล้วแปรงสีฟันเนี่ยเขาจะต้องเปลี่ยนทุก 2-3 เดือนถูกไหมคะ
อือหือใช่ค่ะ
ของ Sparkle เราก็นำมาเลยค่ะ1แถม1ไปเลยลดให้เลยก็คือแพ็คหนึ่งเนี่ยไม่ใช่แค่มีชิ้นเดียวด้วยนะคะใน
3
มีทั้ง3รวมกันก็คือเป็น 638 บาทหาร6
6ถูกมาก มันประมาณอันละประมาณ25บาทโดยประมาณซึ่งมัน่ถูกมากกับแบบคุณภาพแบบพรีเมียม
ใช ใช่ ถูกต้องและที่สำคัญเขาไม่บาดเหงือกเวลาที่เราแปรงฟันนะอันนี้คือใช้ด้วยคือไม่ใช่ว่า
จริงจริง
เป็นเจ้าหน้าที่มาพูดอย่างเดียวไม่ได้ใช้ไม่ใช่เลย
มาพูด โคมลอยไม่ใช่เนี่ย
ใช้ทุกอย่างที่เป็นผลิตภัณฑ์ของ
เราสองคนใช้มาแล้วจริงๆนะคะ
บริษัท ใช่ ใช่ ต้องถามผู้ใช้
จะซื้ออีกจะใช้เป็นหลายๆปีมีคนทักว่าพี่จะซื้อไปอะไรเยอะแยะพี่จะใช้ถึง
ได้เลย บางท่านหิ้วเป็นถุงเป็นถุงเลย
ปีหน้าเลยเหรอใช่พี่จะใช้ถึงปีหน้าพี่ชอบมาก
ใช่เพราะว่ามันเป็นแบบ
เนี่ย
ultra soft อะค่ะก็คือสามารถที่จะใช้ได้ทุกเพศทุกวัยด้วยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะในกลุ่มผลิตภัณฑ์ของบริษัทคิวรอนค่ะ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ เลิศมากจริงๆค่ะ
นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ LESASHA ของเรานะคะลูกค้าท่านไหนที่มาไม่ทันช่วงเวลาไลฟ์สดก็ย้อนหลังดูได้เนาะ
มี rerun มี rerun ย้อนหลังดูได
อ๋อมีร้านโอเคน่ารักมากนะคะโปรโมชั่นยังมีให้นะคะโปรโมชั่นยังมีให้และอย่าลืมนะคะลูกค้าท่านไหนที่กดไลค์กดแชร์ก๊อปหน้าแล้วก็เดินเข้ามาหาได้เลย
้นะคะคุณลูกค้าก็มา F ได้ อ๋อ ใช่ใช่
5ท่านนะคะ5 ท่าน
ให้ 5ท่านเท่านั้นนะคะ
ค่ะช่วงกิจกรรมของเราวันนี้5ท่านรับ hair serum วิตามินไปเลยค่ะมูลค่า175 บาทค่ะ
นี่เลยนี่ไม่ใช่แบบ
5 ท่านเท่านั้นนะคะ
เนี่ย
5ท่านเท่านั้น
ตั้ง100 กว่าบาทเลยนะ
ค่ะ 100 กว่าบาทนะคะ
นี่ข้างหลังมีตีอกแล้วตีอกแล้วนะว่าฉันต้องได้
<laughs> เอาเหลือ 4 เหลือ4เดี๋ยวก๊อปเลยนะ
ว่าฉันต้องได้
ก๊อปเลยนะ
นี่แอดมินที่อยู่หลังกล้องนี่ก็เอาเลยนะเอาเลยนะพยักหน้าแล้วนะ
เอาเลยนะเอาเหลือ 3 แล้วนะอ๋อเห็นไหม
MC ที่อยู่ตรงเนี้ย
อ๋อเหลือ2 อ่ะเหลือ2
เอาเลยนะ คุณแม่ฝั่งนู้นคุณแม่
เอาคุณแม่อีกเอาเหลือ1ค่ะ เราช่วยกันมากเลยนะคะช่วงนี้
ยื่นหลักฐานได้เลยนะคะ
นะคะ ได้ค่ะได้เลยมารับได้เลยนะคะ
ตรงหน้า Live ได้เลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับ
ค่ะ
Sunee Tower ของเราก็ดีใจมาก
ขอบคุณค่ะ
ที่อาจารย์พาแบบผลิตภัณฑ์ดีๆของ LESASHA เนี่ย
ยินดีค่ะ
มาแนะนำให้กับชาวอุบลราชธานีได้รู้
ยินดีค่ะ
นะคะ จริงๆ LESASHA ก็แบบยาวนานแล้วทุกคนรู้จักดีแต่โปรโมชั่นลดพิเศษอะไรแบบนี้มันหายากมาก
ใช่ไหม มันน้อยมากน้อยมาก
จริง
แล้วยิ่งที่แบบมาบุกถึงนี่เลยแล้วก็
ๆนั่นน่ะสิ
อยู่เคียงข้างกันจนกว่าลูกค้าจะทำผมเป็นเนี่ย10เดือนกว่าเดือนครึ่งเลยนะคะ
อือหือ
ลูกค้าท่านไหนซื้อไปแล้วบอกทำไม่ได้แวะมาได้เลยค่ะ
สอนให้อาจารย์สอนให้
สอบถามเพิ่มเติมข้อมูลยินดีค่ะนะคะแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะคะความปลอดภัยเรามีเราฉีดวัคซีนแล้วแล้วก็มีการตรวจก่อน่ที่จะเข้ามาปฏิบัติหน้าที่
ใช เราได้2โดสแล้ว
โอ้ยเห็นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดูแลสุขภาพด้วยนะคะแล้วก็
<laughs> ถูกต้องค่ะ
ฝากความสวยความงามไว้ที่ LESASHA ด้วยนะคะ
แน่นอนที่สุดค่ะ
ค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะแล้วก็โอกาสหน้าเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์กันอีกเดี๋ยวรอ
ค่ะเช่นกันค่ะ มีอะไรพิเศษพิเศษเซอร์ไพรส์
พิเศษพิเศษแบบว่าถูกต้องเหมือนเมื่อกี้เนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่าถอดหัวได้ เราก็เพิ่งรู้วันนี้
ใช่ อือหือ
ว่าสามารถ ถอดหัวได้
นั่นน่ะสิ
690 บาทค่ะฝากไว้ด้วยนะคะ
เออ คุณลูกค้าขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ติดตามกันมาแต่ต้นจนจบนะกดไลค์กดแชร์แล้วก็มารับรางวัลกันด้วยนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
5ท่านนะคะ ที่อาจารย์พลาจะมอบให้ในวันนี้นะคะ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์พลาด้วยค่ะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณค่ะ
เจอกัน big surprise นะคะเดือนหน้ากันค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวยค่ะ <laughs> โชว์ผมแทด